เคาะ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 โอ้เคาะเคาะเล่นเบาๆนะลูกเล่นเบาๆนะโอ้น้องนางโอเคโอเคพ่อรักรักน้องนางร้องไห้ทำไมไม่ร้องลูกพ่อรักพ่อโอนะเออพ่ออยากเล่นด้วยแต่ว่าพ่อตกมันอยู่น้องนางต้องเข้าใจพ่อนะลูกนั่นไงไม่เล่นด้วยอย่างเงี้ยค่ะอ่ะมาโอเขาหน่อยมามาโอโอโกรธแรงโกรธแรงฟาดงวงฟาดงาอีกแล้วอ่ะโอโออ่ะดูตาแป๋วค่ะดูดูพ่อขอโทษแล้วลูกน้องนางน้องนางหันหาพ่อเร็วคุยกันก่อนโอ้พ่อขอโทษน้องนางนะพ่อไม่มีเวลาเล่นด้วยเลยพ่อตกมันหนักมากเลยช่วงนี้นะคะพ่อโอโอน้องนางไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกโอโอโอน้องนางไม่ต้องเหงานะลูกนี่อืมดูดูมอมแมมมอมแมมอุ้ยตดอีกแล้วน้องนางเป็นสาวเป็นนางใครเขาปล่อยลมแบบนี้ล่ะลูกโอ้โอ้ยจังแมนนอนลูกลาเต็มพิกัดเขาเลยค่ะพี่ๆวันนี้ฝนตกทั้งวันอากาศเย็นนะคะสบายเขาได้แบบคืออากาศมันดีอะค่ะพี่ๆดินก็เย็นๆอากาศก็เย็นๆก็เต็มที่เลยนะคะบวกกับน้องมินนี่เขาเป็นช้างที่ชอบอากาศเย็นอยู่แล้วนะคะโอ้พ่อเคาะเคาะพ่อเคาะเคาะโอ้เคาะเคาะเล่นเบาๆนะลูกเล่นเบาๆนะโอ้น้องนางโอเคโอเคพ่อรักรักน้องนางร้องไห้ทำไมไม่ร้องลูกพ่อรักพ่อโอนะเอ่อพ่ออยากเล่นด้วยแต่ว่าพ่อตกมันอยู่น้องนางต้องเข้าใจพ่อนะลูกนั่นไงยกขาเตะตลอดเลยคือน้องน้องก็อยากเล่นกับพ่อแต่ว่าคือพ่อก็ตกมันเราก็ต้องคือตรงนี้เราก็ต้องเข้าใจพ่อแสนสุขด้วยนะคะพี่ๆเราก็ต้องให้กำลังใจพ่อแสนสุขเนาะเขาก็ต้องการอารมณ์ส่วนตัวของเขาเวลาส่วนตัวของเขานะคะจะให้เขามาเล่นทั้งวันกับลูกแป๋วก็ไม่ได้นะคะลูกสาวก็จะ <laughs> น้อยใจเนาะแบบพ่อไม่ไม่เล่นด้วยอย่างเงี้ยค่ะอามาโอเขาหน่อยมามาโอโอโกรธแรงโกรธแรงฟาดงวงฟาดงาอีกแล้วอ่ะโอโออ่ะดูตาแป๋วค่ะดูดูพ่อขอโทษแล้วลูกน้องนางน้องนางหันหาพ่อเร็วคุยกันก่อนโอ้พ่อขอโทษน้องนางนะพ่อไม่มีเวลาเล่นด้วยเลยพ่อตกมันหนักมากเลยช่วงนี้นะคะพ่อโอโอน้องนางไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกโอโอน้องนางไม่ต้องเหงานะลูกนี่โอเครักกันแล้วรักกันแล้วน้องนางน้องนางไม่เอาแบบนี้ลูก <laughs> ก็นะคะเราก็เข้าใจทั้งตาแป๋วเข้าใจทั้งพ่อแสนนะคะดูความเด็กน้อยนั่งพับเพียบยากแล้วนะคะก็โอ้ย อะไร อะดู <laughs> อืมงอแงค่ะพี่ๆอันนี้คือท่างอแงนะคะ อยากเล่นอยากไปเล่นแต่ว่า วันนี้ก็ไม่ได้พาหมูอ้วนเขาไปเดินเล่นเพราะด้วยสภาพอากาศที่ไม่เป็นใจนะคะก็เลยต้อง อยู่บ้านผ่อนคลายกันที่บ้านก่อนเนาะวันนี้ฝนตกทั้งวันนะคะพี่ๆตอนนี้ก็ซาลงหน่อยแต่ว่าก็ยังปรอยอยู่นะคะก็เลยไม่กล้าพาลูกออกไปไหน ช่วงนี้ฟ้าฝนแรงมากเลยนะคะพี่ๆ อ่ะ พ่อโอแล้วก็เล่นคนเดียวเลยวันนี้ เดี๋ยว หันไปหาพ่อให้พ่อโออีก พ่อจ๋ามาโอหนูหน่อยมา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 โอหน่อยนะ หันไปแบบพ่อจะสนใจหรือเปล่าพ่อจะโอหรือเปล่านะคะ นะ แล้วพ่อโอน้องนางต้องไม่ เอ่อยกขาหลังใส่พ่อนะลูก น้องนางต้องรักรักพ่อแล้วนะ ดูค่ะก็รอนะคะ พ่อก็งงงๆลูกเป็นอะไรรออะไรนะ อ่ะอ่ะพ่อกอดกอดโอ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 มาพ่อโอนะพ่อโอนะพ่อรักน้องนางนะพ่อโอโอน้องนาง เออเก่งเก่งเก่งละเก่งแล้วนะเออเก่งแล้วโอ้ย น้องนางไม่ร้องแล้วลูกเดี๋ยวไว้พ่อหายตกมันเดี๋ยวพ่อเล่นกับหนูแล้วอันนี้เนี่ย เป็นคนเก่งโชว์ฟันหล่อพี่ๆเลยนะคะเดี๋ยว เราก็ต้องให้เวลาพ่อแสนสุข อืม <laughs> ลูกก็อยากเล่นกับพ่อนะคะแต่พ่อก็ตกมันอยู่ไม่หายสักทีเลย ดูค่ะโอ้ยโอ้น้องนางพ่อรักโอ้พ่อรักรักลูก พ่อรักรักไม่เป็นไรนะน้องนางไม่โมโหใส่พ่อสิ <laughs> จะร้องโมโหตลอดนะ โอ้ยโมโหโมโห ที่ เอ่อน้ำไหลจากปากเพราะน้องเพิ่งดื่มน้ำนะคะพี่ๆและถ้าสงสัยเอ้ยน้องนิกน้องเป็นอะไรน้องเพิ่งดื่มน้ำนะคะแล้วน้องยังยังกลืนไม่หมดอะค่ะ อ่ะกอดลูกหน่อยอ่ะอ่ะอ่ะรักเขาหน่อยรักเขาหน่อยเขางอนแล้ว พ่อไม่เคยพาหนูออกไปเที่ยวเลยไม่เคยได้พาไปเที่ยวไปเล่นกับคนอื่นเขาเลย ตกมันตลอดรักหนูเลย โอ้พ่อรักลูกพ่อรักพ่อรักน้องนางนะ โอ้ยอุ้ยโกรธโมโหโมโห โอ้ยลูกเนาะลูก เขาก็น้อยใจนะคะแบบ เขาก็อยากไปเล่นไปเที่ยวไปอะไรบ้างแต่ก็แบบเนาะคือหนูก็พาเขาเดินตลอดนะคะแต่ว่า บางเวลาบางทีเขาก็อยากไปกับพ่อเขานะคะเหมือนทุกครั้งเนาะ โอ้ยโมโหแรงโพด <laughs> แต่พ่อก็ยังโอ้ยยังหนักอยู่เลยค่ะพี่ๆก็ เนาะ <laughs> เราก็เข้าใจพ่อแสนสุขนะคะเราก็เข้าใจลูกแป๋วด้วยนะคะ เด็กก็อยากไปเล่นเด็กก็อยากไปเดินกับพ่อนะคะ แต่พ่อก็ตกมันพ่อเลือกได้พ่อก็ไม่อยากตกมันนานขนาดนี้นะคะพี่ๆแต่ก็ มันก็ธรรมชาติเนาะ อืม นี่ก็ <laughs> เออ พ่อแสนไม่สนแล้ว <laughs>
โอ้พ่อแสนไม่สนน้องนางแล้วนะ
พ่อแสนไม่รักน้องนางแล้ว
ไอ้พ่อมาเลย
<laughs>
ไอ้พ่อ
คือมันเป็นช่วงที่เขาแบบ เอ่อ ต้องการความเป็นส่วนตัวนะคะ พี่ๆ
เอาเอา
ต้องการความเป็นส่วนตัวนะคะ อืม
เออ เอาเอาเอา
<laughs>
อืมอืม
ที่เปียกๆตรงงวงคือน้องดื่มน้ำนะคะ เป็นโจรสลัดเลย วันนี้โจรสลัด <laughs> นั่นดึบเลยตาอ้วน
อายุกำลัง อายุกำลังดู อายุกำลัง
นั่นไง ขาหลังเนี่ยไม่ต้องบอกแล้วไปเร็วด้วยนะ ขาหลังเนี่ย <laughs> ขาหลังเนี่ยรวดเร็วนะ ขาหลังเนี่ย
ลาลา
<laughs> ไม่รักกันแล้วเหรอวันนี้ เดี๋ยววันนี้พอดีเมื่อวานฝนตกทั้งวันนะคะ วันนี้ดินก็เริ่มแห้งเดี๋ยวช่วงเย็นจะพาน้องแป๋วออกเดินค่ะ ตอนเช้าๆนี้ก็ยังมีเปียกมีชื้นบ้างยังไม่กล้าพาลูกออกเดินนะคะ เดี๋ยวเรารอให้แดดวันนี้จัดการกับ เอ่อ พี่ดิน ให้แห้งๆกว่านี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวพาตาแป๋วออกเดินออกกำลังกายนะคะ พี่ๆ ตอนนี้ก็ เอ่อ ตอนเช้าก็หยอกล้อเล่นกับเขาไม่ให้เขาเครียดนะคะ พี่ๆ ให้เขาแบบ happy happy สบายสบาย ดึงมือพ่อไปไหนอีกแล้วนั่น หืม ช้างอะไร หัวและตัวเลย คอไปไหนอะ เห็นคอไหม ใครเอาคอหนูไปอะ
คนหนึ่งนะคนตึงตึงนะ
<laughs> คอหาย คอหาย
นะ
เด็กน้อยคอหายค่ะพี่ๆ เขาก็จะรักกันอยู่สองคนเนาะ แต่เรามันคนนอกเนาะ <laughs> น่ะน่ะน่ะขาหลังนะ ขาหลังนะ ขาหลังนี่รวดเร็วนะ ขาหลังอ่ะ <laughs> เช้านี้อากาศยังเย็นอยู่ค่ะ พี่ๆยังไม่ได้อาบน้ำให้ลูกนะคะ ตอนนี้ประมาณเก้าโมงค่ะ เดี๋ยวน่าจะได้อาบช่วงสิบเอ็ดโมงนะคะ เพราะว่า มันเหมือนฝนจะตกอะค่ะ พี่ๆอากาศมันเย็นนะคะ แต่ว่ายังไม่ตกค่ะ ก็เลยว่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูอากาศก่อนนะคะ ลูกก็หนาวหนาวน้ำก็ดื่มน้อยค่ะ ตอนเช้าอากาศเย็นนะคะ ไปไหนอะเขาจะนอนทับได้นั่น เขาจะนอนแล้วได้นั่น <laughs> จะนอนทับแล้วได้นั่นคนดื้อนี่ คนดื้อนี่ <laughs> บ่รู้เรื่องได้นี่ คนดื้อนี่ กระดิ่งหายไปไหนตาอ้วนกระดิ่งตกหายแล้วเหรอ
มานานแล้ว
เอากระดิ่งน้องนางดึงขาดเลยเหรอ เฮ้
ด้วยนะ
ไม่วันสองวันก่อนยังเห็นอยู่เลยนะ จริงเหรอ ใช่ไหม
น้องนางทำกระดิ่งหายแล้วลูก
น้องนางทำกระดิ่งหายไม่รู้เฟี้ยงไปตรงไหนแล้วนะคะพี่ๆโอ้ย เอามืองวงพ่อไปให้ จับมือพ่อไปให้หากล้วยนะคะอยากกินกล้วย พ่อจ๋าอยากกินกล้วยนั่นน่ะน่ะ น่ะ <laughs> ดูค่ะพี่พี่ เอาละเด้อเอาละเด้อเอาละเด้อ
นี่
ฮักกันแห้งฮักกันแห้ง <laughs> อุ้ยแต่อ้วนดูกันนั่งทับดูกันนั่งท่านี้อุ้ยเพิ่งเคยเห็นนั่งแบบนี้ค่ะพี่พี่ท่าใหม่มีมาทุกวันค่ะ เซอร์ไพรส์ <laughs> เขาอยากเล่นด้วยนะคะอยากเล่นด้วย เป็นช้างที่ขี้เล่น ติดคนติดควานชอบเล่นกับคนชอบเล่นกับแบบ เขาชอบเล่นด้วยอะค่ะพี่ๆอืมเป็นช้างที่ชอบเล่นกับคนนะคะชอบเล่นกับเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะ เป็นช้างที่ขี้เล่น แต่ว่าถ้าคนไหนเขากลัวเขาก็วิ่งหนีเลยนะคะ
ก่อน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 
<laughs>
ก่อน เยอะคนเก่งนะ
ตาเอ๊ะ
ดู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 ไอ้ไอ้
เอ้ยลัมโบลัมโบลัมโบอุ้ย ลัมโบนั่นน้องนางน้องนางทำไมจะชอบ อันนี้น้องแท้ละลูกหืม โอ้ จัดการน้องเสร็จแล้วก็มาหาพ่อต่อค่ะ น้องมินนี่นี่เขาไม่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 ถูกกันกับพี่ตูบนะคะ จะจะแบบอืมคู่ปรับกันตลอดกาลเลยค่ะพี่ๆ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะชินกันกับพี่ตูบนะคะ ก็ต้องมาติดตามรอดูกันต่อไปนะคะพี่ๆ ช่วงนี้ก็ยังยังแบบ พร้อมจะฟาดกันตลอดเวลาเลย <laughs> ถ้าเจอพี่ตูบน้องตูบเนี่ยโอ้ยไม่ว่าจะตัวเล็กตัวน้อยตัวใหญ่นะคะ พร้อมจะจัดการเขาหมดเลยค่ะน้อง อาจจะเป็นเพราะว่าน้องแต่ก่อนน้องไม่ได้อยู่ใกล้กับไม่เห็นน้องหมาด้วยแหละเนาะตาอ้วน แต่นี้เพิ่งได้มาเจอที่นี่ก็เลยกลัวงงๆไม่ถูกกันนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะพี่ๆยามเช้าๆนะคะยังไงเดี๋ยวตอนเย็นวันนี้เดี๋ยวเราออกไปเดินเล่นกันนะคะ อ่า เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปรอบเย็นนะคะพี่ๆค่ะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมูอ้วนด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใดอย่างไรขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะคะสวัสดีค่ะ